สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้าหน้าที่วิ่งหนีกระเจิงหลังพบเงาดำปริศนาลอยผ่านกล้องห้องผู้ป่วยโควิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 64 เพจ Facebook Infectious ง่ายนิดเดียวได้มีการแชร์คลิปจากวงจรปิดในห้องดูแลผู้ป่วย ICU ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งภายในคลิปนั้นปรากฏภาพของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล2คนที่บังเอิญเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดที่มีเงาอะไรดำๆบางอย่างเคลื่อนผ่านไปยังด้านบนอย่างรวดเร็วทำเอาเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปทันทีโดยทางเพจดังกล่าวระบุว่าเพ่นดิรออะไรเลิกลักแล้วหนึ่งเหมือนมีพลังงานบางอย่างหลอนดิทั้งนี้ทางเพจยังได้มีการโพสต์ภาพนิ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล3คนกำลังยกมือไหว้พร้อมระบุข้อความว่าใจร่มๆนะเธอมดแมลงเองสาธุซึ่งทางเพจคาดว่าวัตถุสีดำที่เคลื่อนผ่านหน้ากล้องไปนั้นน่าจะเป็นเพียงแมลงแต่ด้วยบรรยากาศและความตกใจทำให้เจ้าหน้าที่อาจจะมีหลอนกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปบ้างโดยหลังจากเกิดเรื่องราวก็ได้มีผู้เข้ามาให้กำลังใจปลอบขวัญเจ้าหน้าที่กันเป็นจำนวนมากขณะที่อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เผยว่ากล้องวงจรปิดต้องยอมรับว่าเกิดภาพลวงตาค่อนข้างมากเงาดำที่เห็นคือแมลงที่บินผ่านกล้องหากบินผ่านกล้องที่มีแสงเยอะอย่างที่เห็นในคลิปก็จะเกิดเป็นเงาดำหากบินผ่านกล้องที่มีแสงน้อยก็จะเกิดเป็นเงาสีขาวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ